มาได้แต่ทีเถอะนะจะได้แบบ
A pleasure doing business with you, Tenno.
จบๆนะฮะ
Perhaps you'll come to one of my next parties?
กดไป สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกมWarframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า
Five.
โอเค ต่อไปจะเป็นBaroKiteer นะฮะ ในวันที่ 22 สิงหานะฮะ 2568 นะ ไปดูกัน เวฟ mod ใหม่
Oh, hello, Golden Warrior.
Shotgun Murmur
Just back from the void, I presume.
ตามนั้น โอเค mod รอบนี้ mod Prime มี Shotgun Murmur นะฮะ ก็ไอของ Murmur ยังไม่ครบเนาะก็ซื้อไปเลยของใหม่
An excellent choice.
Prime Heat Charge เอ้ย Prime
Be sure to visit again when I have new finds.
Heated Charge Prime Heat Charge เหมือนกันแหละเป็น Heat Pistol อันนี้ได้ใช้นะฮะ เมซ่าก็ใช้ Slash อันนี้แล้วแต่ไม่แนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ เป็น mod ตกทั่วไป นี่แหละ Prime Point Blank Shotgun ต้องใช้ damage shotgun ใช้อยู่แล้ว Prime Fulmination เพิ่มระยะของ Pistol อันนี้ได้ใช้ ก็เหมือนเดิมฮะ mod Prime 4ใบเป็นไปได้สอยไปให้หมดเลยเนาะต่อมาอันนี้อะไรเนี่ย แว่น VR ของประดับอันนี้แล้วแต่เนาะอันนี้ไซแอนดาน่า กึ่งกึ่งผ้าพันคอกึ่งกึ่งผ้าติดหลังก็สวยดีใครชอบก็ซื้อไปเนาะ อันต่อมาเป็นไหล่อันนี้มีข้างเดียวนะ ลาตอน ข้างเดียว แล้วก็ช่วงอก มีกระสุนลาตอนให้เดือดตรงอก แล้วก็ช่วงขา ช่วงขานี่โอเคนะสวยดีแต่ใส่กับวอลเคียไม่ค่อย work เท่าไหร่ไปใส่กับคนอื่น ลิมโบ Immortal Skin อันนี้ใส่ Prime Toggle ได้นะไปเปิด toggle ของ Prime มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็จะมีลายแบบเนี้ยขึ้นในตัว Prime เนาะ ต่อมาเป็น Staff Skin ของกระบอง เอาไปใส่ซอได้นะ อันต่อมาเป็น อะไร Exosec Archwing อันนี้ใส่ Archwing ได้ทุกชนิดนะ เป็น skin นะฮะ อันต่อมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ แขนเหรอแขนปีกของ Sentinel อย่างรอบที่แล้วเป็นตัวรอบนี้มีปีก อะไรเนี่ย Emblem เหรอ Emblem รูปมังกร ต่อไปเป็น Ephemera ที่มาทุกรอบนะฮะเป็นต้นสนใบสนใบไม้อะไรก็แล้วแต่มาทุกรอบ ต่อไปเป็นอาวุธ มาละเดตรอนอันนี้ได้ใช้อยู่ เก็บ MR ต่อมาเป็นอะไรอะ Walker Weight ปืน เวทแต่ว่ามันเก็บ MR อย่างเดียวนะเอาไปใช้จริงไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่นะฮะ นั่นแหละพัด อันนี้ก็เก็บ MR เหมือนกัน พิสมาอุมา พิสมาอุมาอันนี้ได้ใช้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ตีโอเคอยู่ มันติดไฟฟ้าด้วย เล่น influ ง่าย เก็บ MR แล้วก็ใช้งานได้จริงเนาะ ต่อมาเป็น skin ไลเซต skin ยานเริ่มต้นแบบพิสมา กิฟ baro Resource Boost 3วัน อันนี้ซื้อทบได้นะ จะซื้อเยอะๆก็ได้ ซื้อทับๆไปก็ได้ นี่แหละ Neo 01 Neo 01 มีอะไรเนี่ย วอร์มาบูปิน โอโดนาตาพาม โว อักเล็ก อักเล็กพามบูปินโวพามซิสเต็ม แล้วก็โอโดนาตาพามวิง มีชิ้นส่วนโอโดนาตาชิ้นส่วนอักเล็ก แล้วก็โว ใครสนใจก็กดไปกาชาเนาะ กระหล่ำ อันนี้วางบนยาน ของตกแต่งยาน นี่ก็ของตกแต่ง เป็นแก้วไวน์ที่ทะลุได้ นี่อะไร ของตกแต่งเหมือนกัน นี่คืออะไรอะ Login Music Anniversary ของ 10 ปี จริงๆตอนกดเข้ามามันน่าจะมีเพลงให้เนาะ หรือมันมีแล้วผมปิดไปแล้ววะ A4 A2 เล็ก อ๋อ อันนี้กองของเล็กกับเล็กพามอยู่ในนี้หมดเลย เอ้ย ไม่ใช่ กองของเล็กกับอาร์คเล็ก เป็นเล็กคู่อ่ะ ก็ใครยังไม่ได้อาร์คเล็กก็มาเปิดลูกนี้ก็ได้ แล้วก็ได้เล็กด้วย นี่ของตกแต่งยาน อันต่อ อันสุดท้ายเป็น quest อินาลอสนะฮะ ใครยังไม่ได้ทำอินาลอสก็มาแลกอันนี้ไปทำเนาะ แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าใครยังไม่ได้ทำถ้าใครมีอินาลอสพามสามารถเอาอินาลอสพามมารับ quest เพิ่มได้ มันจะมี quest โผล่มาอีกอันนึง อะไร คุณอาร์ตบอกได้หัวแล้ว อุ้ย อะไรวะ อ่ะ สรุปก่อน อาวุธ 4 ชิ้น เก็บ MR โอมาใช้ได้จริง ประมาณนี้ แล้วก็ mod Prime 4 ชิ้นเหมือนกัน อันนี้ mod ใหม่ ประมาณนี้นะฮะสำหรับของรอบนี้ อ่ะ ต่อมาจะเป็นไออะไรวะ อีกล่องเฮี้ยนี่ ไป เดี๋ยวเราดูว่ารอบนี้ได้หรือเปล่านะ มา ได้แต่ทีเถอะนะ
A pleasure doing business with you, Tenno.
จะได้แบบ จบๆนะฮะ
Perhaps you'll come to one of my next parties?
กดไป อือหือสวัสดี รีซอร์ส เมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่ดีกว่า ไป กูจืดอีกแล้ววันนี้ เละเทะเลอะเทอะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ ใครที่อยากจะสนับสนุนNilNekoสามารถ donate ได้นะครับผม หรือเป็นการเข้าไปช่วยกันเล่นให้ของในเกม หรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ ไปและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ Have a nice day นะทุกคน bye.